สวัสดีค่ะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่นะคะ วันนี้คุณแม่ก็จะมาเทปูนที่แบบพิมพ์อันนี้อีกแล้วนะคะ ได้ปูนมาคันรถหนึ่งค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ ได้ปูนมาเหลือเต็มกระบะแบบนี้เลยนะจ๊ะเพื่อนๆ คุณแม่ก็จะเอามาเทเป็นพิมพ์ไว้เป็นทางเดินเรานะจ๊ะ เทปูนจ้ะ เดี๋ยวมาดูคุณแม่เทกันเลยจ้ะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะเพื่อนๆ เราก็จะเทใส่แบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะ ปูนกับทรายนะคะเพื่อนๆปูนกับทรายละเอียดค่ะ ไม่ต้องซื้อปูนเลยนะคะเพื่อนๆ โอ้ยเหงื่อตกอีกแล้วค่ะ เหงื่อเข้าตาค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ ก็จะได้เต็มแบบนี้ค่ะ คุณแม่เหงื่อเข้าตาเลยค่ะเพื่อนๆ อืม สวยเลยค่ะ โอ้ย สวยเปล่าเพื่อนๆคุณแม่ทำ มันก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะ อันนี้มันเป็นพิมพ์แบบเป็นแบบเทไปไปวางตามพื้นดินนะคะเพื่อนๆ วางทางเดินค่ะ ลูกชายก็หางานให้คุณแม่ทำค่ะ เราจะต้องใส่ให้มันเต็มแบบนี้นะคะ ไม่งั้นมันจะแหว่งนะคะเพื่อนๆ ไม่งั้นมันจะแหว่งค่ะ โอ้ย เดี๋ยวคุณแม่ขอจบคลิปนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวคุณแม่ให้ดูที่เราทำแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ คุณแม่ทำไว้เยอะมาก นี่ก้อนแบบนี้นะคะ สวยๆเนี่ย นี่คุณแม่ทำเองค่ะ พอแกะออกมาแล้วก็จะสวยค่ะเนี่ย เราก็เอาไปวางเป็นทางเดินค่ะเพื่อนๆ สวยๆค่ะ ก้อนใหญ่อย่างนี้ก็สวยนะ เนี่ย นี่เลยค่ะที่คุณแม่ทำไว้นะคะเพื่อนๆ นี่เลย นี่เลยค่ะ สวยๆ ทุบออกมาทุบออกมาจ้า โอ้ย ร้อน ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยค่ะ กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์คุณแม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คุณแม่ยังต้องทำอีกเยอะเลย มันเป็นคันรถเลยค่ะวันนี้ เดี๋ยวคุณแม่ลงคลิปให้ดูจ้า